ทั้งบอกนา สาวสู้ทน ร้อนทน
เอามา พี่น้องครับเป็นสามีที่ดีต้องเชื่อฟังภรรยานะครับ ร่วมกันทำมาหากินเชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ นะผมลืมบอกไปว่า ถ้าหากสามีคนไหนรักลูกรักเมียอย่าตกเป็นทาสเขาเราทำงานทั้งเดือน เราจะเป็นคนทำงานรหัสบอกแถวให้เรียบร้อยอย่างโง่ครับฉลาด31ชีวิตนะครับที่จะเข้าร่วม นะครับในสวัสดิการรุ่น นะครับที่จะนำเข้าสู่ชมรมสวัสดิการของเราในโอกาสต่อไปครับเอ้ยซักผ้าให้หน่อย เท้าเอววันนี้เขาจะไม่ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะว่าเขามาอยู่ชายเล
1 2 3 4 5 6 7
เจ้า ส่งความคิดถึง ส่งใจ เธอทุกวัน อยากก่อแรงใจ ให้ไว้เป็นทุนใจเธอ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นักเรียนใน10ศูนย์สงครามพิเศษ รุ่นที่3นะครับก็ในฐานะ ตัวแทนไม่ใช่ตัวแทนนะครับนักเรียนใน10ศูนย์สงครามพิเศษรุ่นที่1นะครับทับ26ก็ยินดีนะครับที่ น้องๆนะครับ เชิญมาร่วมงานนะครับก็ตอนนี้ก็เกษียณ
เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจ ชอบเธอมีสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
ก็มีความสุขด้วยขอเสียงดังๆจากน้องๆทุกคนเรามีความสุขไหมครับ ศูนย์สงครามพิเศษนี่น้องคนที่3เรียกว่ารุ่นที่3มันมีรุ่น1ถึงรุ่น5เขาเขียนตรงนี้ว่าอายุกี่ปีแล้วครับความภาคภูมิใจที่น้องๆได้เชิญมาร่วมเป็นเกียรติกับงานเลี้ยงรุ่น รุ่น1ถึงรุ่น5ศูนย์สงครามพิเศษเรามาจาก นั่นปูน้ำร้อยนั่นตัวหอยคงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรื่องรองและเข้าลำควายในยามเย็น เป็นการงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็น เป่า เข้ารวงสีทองมองสวัยที่ชอบเป็นนั่นสังขายและเรื่องกายยกยอเสียงออกไปชีซอฟังเป็นเพลงตะลุง ใจพอก็ได้นวลลื่นทองก็ขี่หลังควายชมทุ่ง ของสุขของสันและนั่นวันจันทร์รุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ เป็นการงานนาเมื่อเวลาเย็นๆ เอาคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นโลก โยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานนั่งใต้เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจนใต้ มันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลองกล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง พันหน้า ถ้าแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง บ้านแดงแดงแดงเป็นแผ่น มันเชิญแฟนมาชิมลิ้มลอง